ผมเป็นคนประสานรถเครนขนาด 600 ตันมาตั้งแต่วันที่2นะครับเพราะว่าได้คุยกันวันแรกก็ผมก็ประสานมาจนบัดนี้ผมยังไม่ค่อยเห็นว่าเขาทำอะไรใช้ประโยชน์จริงๆรถเครน 600 ตันเนี่ยในประเทศไทยมีไม่กี่คันนะครับและคันหนึ่งเนี่ยประมาณ 98 ล้านผมโทรประสานทางมารวยเครนเขาก็ส่งมาเลยวันหนึ่งเนี่ยหลายแสนนะครับที่ยังใช้แล้วผมก็จ่ายค่าน้ำมันเป็นหมื่นนะครับไปจ่ายไปแล้วอันนี้ไม่ได้มาเพื่ออะไรแต่ว่าเสียดายพอดีฟังอาจารย์ประสานงานกันอยู่ว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่ใช้ยกจากข้างบนว่าตอนแรกแผนที่คุยกันไว้อะ
8โมงเช้า
คือจะยกจากข้างบนนะครับเพื่อจะลดน้ำหนักที่กดลงไปแล้วก็จะได้ช่วยผู้รอดชีวิตที่อยู่ในโพรงอยู่ให้ได้มากที่สุดแล้วก็เรามีเครนประมาณ3ตัวแล้วนะครับคืออันนึงเนี่ยยกน้ำหนักเพื่อโฮไว้อีกอันนึงก็อาจจะกำกับแล้วก็ตัดนะครับเรามีเครื่องตัดหมดเลยนะครับเราสามารถที่จะตัดได้เอาจากคนไปตัดหรือจะเอารถไปตัดก็ได้นะครับเพื่อแบ่งแล้วผมก็ประสานทางบิ๊กบอสการโยธามาซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการทุบตึกเนี่ยผมประสานมาตั้งแต่วันแรกเลยจะมีเครื่องตัดเครื่องบีบเครื่องอะไรมาครบหมดเลยครับถ้าใช้ศักยภาพเต็มตอนนี้ตะกี้มาดูแล้วจอดรออยู่ข้างๆผมว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่ใช้ศักยภาพให้เต็มที่วันแรกเนี่ยเรายังเปิดไปที่โซน C กับ D ได้แล้วก็เจอ
นี่แล้วบอกว่ารถเครนเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมคือระดมสรรพกำลังกันมาเนี่ยมาในส่วนของวันแรก เนี่ยมาแล้วที่มาเยอะๆเนี่ยน่าจะเป็นวันที่2ที่คุณนี่พามาเขาบอกวันแรกที่มาถึงเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมตอนแรกโซน A B C D ไม่สามารถเปิดเข้าไปได้เลยพื้นที่ไม่สามารถเปิดเข้าไปได้เลยภาพที่เมื่อวานนี้ที่เราเปิดว่าทางด้านของเจ้าหน้าที่กู้ภัยลงไปในโซน B ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตอนแรกบอกไม่สามารถเปิดโซนพวกนี้ได้วันแรกคุณนี่บอกว่ารถเครนนั่นแหละที่สามารถเอาแผ่นพวกแผ่นซีเมนต์พวกนี้ฮะคุณผู้ชมที่เป็นผนังอยู่ด้านบนออกมาก่อนในบางส่วน กู้ภัยภาคพื้นถึงเดินเข้าไปในโซน B กับโซน C แล้วก็ไปเจอผู้เสียชีวิตนำร่างออกมา แต่พอหลังจากนั้นมาก็มีประกาศว่ารถเครนห้ามยกแผ่นซีเมนต์แผ่นปูน ก็เลยไม่รู้ว่าอ้าวตอนแรกยังไม่พ้น72ชั่วโมงคุณก็ไม่ให้พวกผมปฏิบัติงานมันหมายความว่ายังไง
รถที่ใช้ในหน้างานของเราอะนะคะ ก็จะมีทั้งเครนแล้วก็หัวหนีบ หัวตัดสกัด แล้วก็แมคโครที่มีขนาดใหญ่อะค่ะหลายตัวรถของเราอะมาจอดหน้างานอะคือนานแล้วเราไม่สามารถทำงานในส่วนของงานรื้อถอนได้ถ้ายังไม่ได้มีแบบ การทำงานหรือว่าอะไรให้เราที่ชัดเจนอย่างเงี้ยเราอาจจะแบบ ยังไงเดี๋ยวเขาเรียก ถอนตัวแบบกลับไปทำงานของเราก่อนไหมหรือว่าให้จบแล้วเราค่อยกลับมาช่วยกัน เพราะว่าตอนนี้พนักงานจากที่แบบมา standby มาคอยที่จะทำงานนะคะตอนนี้ทุกคนน่ะนั่งรอว่าเราจะทำเมื่อไหร่เมื่อไหร่ช่วยมีผู้นำแกนนำที่เราสามารถติดต่อและขอคำสั่งได้แบบว่าชัดเจนทันทีท่วงทีว่าเราควรทำยังไงในฐานะที่เราเนี่ยนะคะเป็นตัวแทนของกลุ่มเครื่องจักรหนักที่ทำงานในไซต์นะคะก็เลยว่าโอเคลองให้เรามีแบบ
ให้ มี
คำตอบกับพวกเราในการทำงานบ้างค่ะถามว่าอุปสรรคความยากยากไหมยากค่ะเพราะว่ามันก็จะมีทั้งเป็นพื้นพ้นแล้วก็มีเหล็กที่เราไม่รู้ว่าจากการทับถมของการเขาเรียกว่าอะไรนะการถล่มลงมาน่ะมันมีมากแค่ไหนแล้วเวลาถ้าเราขึ้นไปตัดความเสี่ยงของการเหล็กที่คลายตัวมีการดีดมีการอะไรถามว่า มันก็มีความเสี่ยงเหมือนกัน แต่ถามว่าถ้าตอนนี้เครื่องจักรหนักเราอะสามารถ control ถามว่าคนที่อยู่ถามว่าพวกเราเป็นห่วงไหมพวกเราเป็นห่วงค่ะเราถึงได้มากันวันนี้ด้วยจิตอาสานะคะคือเป็นห่วงมากเหมือนกัน
ทิ้งงานมาด้วย
และเราก็ทิ้งงานมาด้วยนะคะก็คือทิ้งหน้างานของเราที่มีความเร่งด่วนในการทำงานเนี่ยเพื่อที่จะมาช่วยแต่ถ้าเราจะต้องรอตรงเนี้ยเราอาจจะต้องแบบ
ทิ้งหน้างานมาด้วย
รอให้ทางนี้เขาโอเคแล้วเราจัดคนมาช่วยดีไหมอะไรอย่างเงี้ยคือแต่ถ้าทำได้ต่อเนื่องเราก็ยังยินดีบางคนร้องไห้กับเราพี่หนูทำอะไรได้บ้างไหมเราบอกเราก็ทำไม่ได้ขนาดเราอยู่ข้างในรั้วเรายังทำไม่ได้เลยแล้วคุณอยู่นอกรั้วแล้วเราจะให้เราทำยังไงทุกคนมองว่าเอาทำไมเครื่องจักรไม่เคลื่อนหนูเดินออกมาถามว่าหนูตอบทุกคนได้ไหมหนูตอบไม่ได้เพราะหนูไม่ใช่เป็นผู้มีอำนาจ